เพื่อนๆ เห็นผึ้งตอมดอกส้มหูบินเข้ามานี่ครับผม 2-3 ตัว เห็นตอมมี 2-3 ตัวครับ ป่ากระถินรกๆเลย เดี๋ยวลองเดินดูครับเพื่อนๆไม่รู้จะเจอไหม บ่ายโมงกว่าแล้วครับเพิ่งจะเจอ บ่ายสองกว่าแล้วเพิ่งจะเจอตอมดอกส้มหูครับ ประมาณบ่ายสองได้ หาผึ้งไม่เจอตัวครับช่วงนี้เจอตัวยาก เห็นตอมก็น้อยครับผม ต้องนั่งดูใจเย็นๆเลย ไปครับเดี๋ยวพาไปเข้าไปดู นี่ครับ บินมาโซนนี่ครับ มีน้ำซับผึ้งน่าอยู่ครับเพื่อนๆอย่างนี้ แต่น้ำซับอย่างนี้ก็ต้องระวังครับผม มันมี ไม่ใช่มีเฉพาะผึ้งครับ ไม่ได้ออกหลายวันเพื่อนๆ ต้องมุดหาอย่างเดียวครับอย่างนี้ดูตัวบินขึ้นลงไม่รู้เรื่องครับ นี่หน้าเกาะ ต้นมะขามโคกอย่างนี้หน้าเกาะ นี่ครับตอมดอกส้มหูอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงลานเนี่ย จะเป็นลานครับผม ดอกส้มหู เห็นตอม 2-3 ตัวเองนั่งดูตั้งนานเพื่อน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไม่รู้จะเจอรังไหมจะรังเล็กรังใหญ่เพื่อน ไปครับ น่าอยู่มากเลย น่าอยู่ทั้ง หัวแตก น่าอยู่ทั้ง ผึ้ง ช่วงนี้ผึ้งจะหายากหน่อยนะเพื่อน ต้องทำใจนะครับ คนที่รอ เดี๋ยวว่ากันครับผม ติดธุระไป 2-3 วันไม่ได้หาเลยครับผม เดี๋ยวมุดเข้าไปป่ากระถินครับถ้าเจอเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเพื่อน นี่ครับเดี๋ยวเดินดูชายข้างนอกก่อน เพราะเขาบินมาอย่างนี้ครับเนี่ย เขาบินฟึดมาอย่างเงี้ย ผมเข้าฝั่งโน้น เดี๋ยวดูข้างนอกก่อนแล้วค่อยไล่เข้าไปข้างในครับเพื่อน เนี่ยอย่างเงี้ยน่าเกาะมาก ไปครับเดี๋ยวเจอค่อยว่ากันครับผม มาดักดูตัว มีรูตัวลงกินน้ำไหม อากาศร้อนๆน่าจะลง ไม่มีนะเพื่อนๆ ไปครับ มาดูต่อ ไล่ดู แต่มันรกอย่างนี้เสียวมากเลยเพื่อน ถ้าอยู่ที่รกมากก็ไม่เข้านะครับ เดินดูตรงไหนที่ว่าน่า จับจุดได้บินขึ้นบินลง เหมือนรอยคนเข้ามาด้วยครับผม ต้นกระถินใหม่ๆเลยเนี่ย ประมาณ 5-6 วันได้มั้งต้นกระถิน เพิ่งตัดไปนี่ใบยัง แห้งยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ยคนเข้ามาทำอะไรเนี่ยยิงหนูก็ไม่น่ามีรอยนะ ถ้ามาหาหนูก็ต้องมีรอยหมายไว้ เอาแล้วไปเพื่อน นี่ครับโซนนี้ผมเคยได้ เขาจะอยู่ตรงนี้ครับผม เนี่ยรอยเก่า แต่ว่าก่อนที่ผมจะไปดูตัวผมเดินมาดูแล้วตรงนี้ นี่ครับรอยเก่าที่ผมเอาแต่วันนั้นน้ำไม่มีครับผม ได้รังอ่อนสวยๆเลย เคยอยู่ครับเพื่อน ไปครับหาดู ต้นไม้ป่ากระถินนู่นนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม บินมาทางนี้แหละ หาผึ้งที่รกๆนะครับ ช็อตนี่ รอยคนเข้ามาหาจริงครับเพื่อน นี่ครับเป็นทางเลย แสดงว่าเขาเพิ่งมาหาเอง นี่ครับเป็นร่องทางไปเลยผมยังไม่ได้เข้ามาเลยครับป่านี่ เพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกเลย นานมากแล้ว3 เดือนได้แล้วมั้ง หน้าหนาวไม่ได้มาดูเลยครับผมเพราะว่าช่วงนั้นมันรกมาก เพราะแถบนี้น่ากลัวครับ แต่มีคนมาก่อนเราแล้ว เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน นี่ไงป่าอ้อย โอ้ก็เป็นทางเลยเพื่อน รอยเดินเป็นทางเลยเพื่อน <laughs> ไม่ว่าทางเขามาทำอะไรแหละ เป็นทางเลยครับ โอ้ยมีรอยคนเอาเพื่อน มีรอยเอา มองไปขาวๆใช่หรือเปล่า เดี๋ยวดูเพื่อน รอยตัดขาวๆเขาก็ใช่เลยเพื่อน นี่ครับ ก็ เรียบร้อยแล้วครับ ไม่นานด้วย คนมาหาผึ้งจริงครับผม ไปครับ น่าจะเป็นรังนี้ละมั้งที่ย้ายไปน่าจะเป็นผึ้งใหม่ด้วยซ้ำ หรืออาจจะเป็นคนละรังก็ได้ครับผมเพื่อนไปครับผม มาพวกเจอ เพื่อนๆสวัสดีครับผมวันที่20ครับผม ดูผึ้งพาดครับผมแต่มีน้ำครับ โอเคครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องเลยครับผม โอ้ไม่ได้หาหลายวันครับผมติดธุระ พอเห็นอยู่เพื่อนๆ ดูผึ้งพาดครับผม ดูยากครับช่วงนี้ นึกว่าเพิ่งแก่ด้วยซ้ำทีแรก น้ำอยู่เพื่อน ขอครับผม มาสร้างรังไว้สูงๆครับ ฝูงใหญ่อยู่ ลองนะครับ น้ำพอได้สะสมไปครับผม โอ้ เกสรนิดหน่อยครับเพื่อน แต่สักแฟนอยู่ด้วย เดี๋ยวไล่แม่เขาก่อนครับ ผึ้งพาดอันนี้โดนควันแล้วขอนะครับผมไม่อยู่แล้วอย่างนี้ ไม่อยู่แน่นอนครับผมเพื่อน พอโดนควันเยอะเลย ออกไปก็ไม่ได้อะไรหรอกครับผมไปปล่อยไว้ ลุ้นเผื่ออยู่ครับเพื่อน ครับ ปล่อยไว้ครับผมเผื่ออยู่ ไปครับผม ครับผม ครบเล็กนิดเดียวครับเพื่อน ที่แรกกะจะเช็คพอจุดปุ๊บ ลมตีวื้อเข้าไปหาผึ้งแตกวื้อเลยครับ กะว่าจะเช็คดูเฉย ต้องเอาครับผมดูครบเช็คผึ้งครับผม จุดอยู่ตั้งไกลครับผมแต่ลมมาพอดี ครับ ลมมาพอดีก็เลย โดนผึ้งไปเยอะเลยก็เลยต้องเอาครับผมเพื่อน ไปครับผมดับเรียบร้อยแล้ว ดับตั้งแต่แรกๆเลยครับลองปล่อยไว้เผื่อเขาอยู่ครับเพื่อน เรียบร้อยแล้วเพื่อน น้ำที่ได้ครับผมน่าจะแบนหนึ่งครับผม ครึ่งขวดก็ยังดีครับสะสมไป โอ้ แต่ผมว่ามีรอยเขาเจอแล้วแหละครับ ผมกะว่าจะเช็คดู แต่ควันไม่เป็นใจครับเพื่อนลมมาบุ้มใส่เขาพอดีเลย ดีที่ว่ายังมีอะไรอยู่ไม่งั้นเสร็จเลย แล้วอีกอย่างรังแรกด้วยของวัน มีก็ต้องเอาครับเพื่อนๆขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เพิ่งจะเจอผึ้งรังแรกรังเดียวหายากครับเพื่อนผึ้งช่วงนี้ เพราะโซนทางผมมันผึ้งห่างมาก ต้องไปหลายๆจุดหลายๆจุดถึงจะได้ผึ้งครับผมไม่มีป่าให้หาครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ